สนับสนุนโดย นิสสันนาวาร่า คูโบต้า
สวัสดีครับเกษตรฮอตนิวส์วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับคุณผู้ชมครับทุกวันนี้คนหันมาสนใจในสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับต้องการอาหารที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน จึงมีคนหลาย ๆ กลุ่มนะครับที่เริ่มมาสนใจในการปลูกผักในเมืองขึ้นมาครับติดตามจากรายงานครับ
ความเร่งรีบและความต้องการสะดวกสบายทำให้วิถีคนเมืองปัจจุบันพึ่งพาอาหารสำเร็จรูปจากตลาด การปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคเองจึงกลายเป็นเรื่องไกลตัวที่หลายคนมองว่ายากที่จะเป็นจริง แต่แนวคิดนี้ก็ถูกคัดค้านโดยคนบางส่วนที่เชื่อว่าคนเมืองสามารถใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด ปลูกผักเพื่อบริโภคเองได้ในครัวเรือน ด้วยเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักแนวตั้ง หรือการทำสวนผักบนดาดฟ้า อย่างผักหลากหลายชนิดบนดาดฟ้าของอาคารสำนักงานใหญ่สสส ที่ทำขึ้นเป็นแปลงสาธิต แสดงให้เห็นถึงการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า มีการทำแปลงเกษตร และเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจ เข้ามาเรียนรู้จากวิทยากรกลุ่มสวนผักคนเมือง คุณชูเกียรติโกแมนหนึ่งในสมาชิกของโครงการสวนผักคนเมืองบอกว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา คนเมืองเริ่มหันมาสนใจการปลูกผักเพื่อบริโภคเองในครัวเรือนมากขึ้น และเกิดกลุ่มแตกแขนงขึ้นมามากมายตามความสนใจ
ปลูกผักกินเองเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารที่เรารู้ว่าคุณภาพมันดีสำหรับเราหรือปลอดภัยสำหรับเราอะไรเงี้ยแต่ว่า ลด ค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ก็ช่วยบ้างนะครับแทนที่เราต้องซื้อกะเพราสิบบาทแล้วก็ปล่อยเน่าอยู่ในตู้เย็นเราก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมสิบบาทก็ยังอยู่รายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันไม่พอกับรายจ่ายที่อยู่ในสังคมเมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มพึ่งพาตัวเองทางด้านอาหารเนี่ยมันก็จะสร้างความมั่นคงเพราะว่าถึงคุณไม่มีเงินแต่คุณก็ยังมีอาหารอยู่ตอนนี้เครือข่ายที่เริ่มสนใจเรื่องพวกนี้ก็เยอะขึ้นส่วนหนึ่งน่าจะมาจากบทเรียนที่เราเจอน้ำท่วม กรุงเทพใช่ไหมเริ่มมีเงินน่ะแต่คุณซื้ออาหารไม่ได้นั่นแหละภาพนั้นมันจะชัดมากเพราะฉะนั้นคนก็จะเริ่มหันมาสนใจ
คุณพรพันธ์แววสิงห์งามอดีตพนักงานบริษัทที่หันมาปลูกผักไว้กินเองอย่างจริงจัง ปัจจุบันได้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่คนที่สนใจ โดยมุ่งเน้นเรื่องของการเพาะต้นอ่อน ผสมผสานกับการจัดสวนผักให้สวยงาม เพื่อสร้างแรงจูงใจให้แก่คนเมือง หันมาปลูกผักบริโภคเองมากขึ้น
นี้เราคิดว่า เอ๊ะทำยังไงเราจะให้ผักเนี่ยที่มัน มันดูยังไงมันก็จะไม่ค่อยสวยเนี่ยให้มันออกมาสวย ก็จะเริ่มเริ่มหันมาเป็นเพิ่มพวกดอกไม้ที่กินได้ เข้ามาในในในการจัดอย่างอย่างดอกไม้ดอกไม้หลาย ๆ อย่าง ซึ่งคนจะไม่ทราบว่ามันกินได้ใช่ไหมอย่างดอกดาวกระจายอย่างเงี้ยซึ่งปลูกตามข้างถนนเนี่ยฮะมันทานได้ ดอกดาวเรืองทานได้ฮะ เทียนบ้านทานได้
แนวคิดของการทำสวนผักคนเมืองไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่ต้องการลดรายจ่ายในครัวเรือนเท่านั้น แต่เป้าหมายสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง และเลือกบริโภคอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ